มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คำไหนคำนั้นพร้อมจ่าย ถ้างานวิวาห์ของแอฟและนนกุลเกิดขึ้น อัดฉีดแบบเต็มที่ พ่อเองพร้อมเปย์ไม่อั้น จ่ายให้เลย หนึ่งล้านบาท ถ้างานวิวาห์เกิดขึ้นแน่นอนนะคะ หนุ่มกรรชัยบอกว่าอัดฉีดให้เลยค่ะ หนึ่งล้านบาท โดยพ่อเองพร้อมเปย์ไม่อั้นงานนี้เอง แม่แอฟถามกลับว่าถ้ามีงานแต่งด่วนๆได้มากกว่าล้านหนึ่งไหม กล้าท้าพี่ขนาดนี้ มีหรือพี่หนุ่มจะไม่กล้า ถามน้องว่าอยากได้เท่าไหร่ งานนี้ทำเอาแม่แอฟเขินม้วนตัวไปไม่เป็นเลยค่ะ เรียกว่าคำไหนคำนั้นจริงๆ เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คุณพ่อบอกแบบชัดเจน ถ้าเกิดว่าแอฟเธอแต่งงานกับนนกุลเมื่อไหร่ พ่อพร้อมที่จะใส่ซองอัดฉีดให้หนึ่งล้านทันทีไม่ต้องไปขอใคร เดี๋ยวกรรชัยจัดให้เลย จนแม่แอฟบอกว่ามีเป้าหมายใหม่แล้ว มีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนให้ ด้านนนกุลบอกว่าเขาเองไม่ได้คาดหวังเรื่องของเงินถ้าเกิดได้แต่งก็แต่งเพราะว่ารัก ซึ่งถามต่อว่าทุกคนมีโอกาสเห็นโมเมนต์ งานแต่งงานของคู่เราเมื่อไหร่นั้น นนกุลบอกว่า สองถึงสาม ปี ถ้าเกิดได้เลื่อนสถานะเร็วเมื่อไหร่ สเต็ปต่อไปก็คือติดจรวดแน่นอนค่ะ โดยถ้านับตั้งแต่วันที่นนกุลบอกว่าจะแต่งงานกับแม่แอฟไม่เกิน สาม ปีก็เหลือเวลาประมาณ สอง ปีนะคะ ที่เราเองอาจจะได้เห็นงานวิวาห์ของแม่แอฟแล้วก็นนกุล เห็นทีว่างานนี้คงจะมีคนต้องเสียเงินล้านแน่นอนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ